หน้าร้อนคล้ายจะเข้ามากับฟ้าที่ใกล้จะเปลี่ยนสีมันคงจะดีถ้าหากว่าเราได้ขยับเข้ามาหา
พูดเสียงหล่อว่ะ
ขอแค่เธอยิ้มมาให้ร้อนหนักหนาแค่ไหนก็ทนไว้แค่เธอจะเจอได้ไหม
เฮ้ยพี่ลิมูหล่อไว้เหมือนแบบ
อยากให้เธอตอบรับต้องรักไม่น่าร้อนต้องให้เธอ
เหมือนเด็ก <laughs>
Can't prove me right คืนนี้ดูวันดาวไปกันยิ่งกว่าทุกทีจะบอกเธอดีไหม
เฮ้ยน้อง น้องมาก
My heart inside
น้องลิมู เฮ้ย
วันนี้เลย
น้องหล่อไหมเปล่า มันเขี้ยวอ่ะมันเขี้ยวลิมูอ่ะ คือแบบ เหมือนพระเอกอนิเมะเขาใช่ปะแบบถ้าเกิดว่าแบบโทนเสียงเนี้ย ไปพากโนบิตะ หรือไม่ก็แบบพากแบบเดกุอ่ะ My Hero Academy อ่ะได้เลยได้เลยอ่ะ
Feel my heart inside ฉันจะบอก วันนี้เลยว่าชอบ
ลิมู